สวัสดีครับพี่น้องออกล่าหากินวันนี้พาพี่น้องมาใส่มองครับ ใส่มองกับหมายนี่เลย เป็นบ่อ บ่อร้างๆพี่น้อง บ่อเล็กๆกลางป่าเลย ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าแต่อยากใส่พอดีมีมองอยู่หัวหนึ่งนี่พี่น้อง เบอร์แปด ถอยมาพักหนึ่งละใส่ไปหนึ่งครั้งไม่ได้ไม่ได้แต้มเลยก็เลยมาลองหมายนี่ดูว่าจะมีแต้มไหม เดี๋ยวยังไงไปใส่ให้พี่น้องดูเลยแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจกับช่องออกล่าหากินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนใส่กันเลยครับพี่น้องโอ้น้ำ โอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบ โอ้โอเคครับพี่น้องใส่เสร็จแล้วโอ้โอกาสอากาศค่อนข้างเย็นเลย เออ เออยังไงเดี๋ยวน่าจะมาดูตอนเย็นอาจจะไม่มาเพราะอากาศมันเย็นครับพี่น้อง น่าจะมาเก็บพรุ่งนี้เช้าครั้งเดียวเลยแล้วเราดูว่าจะได้กี่แต้มเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบบ่ายสามนะ อากาศค่อนข้างเย็น ผมว่าจะไม่ลงตอนเย็นหรอกเพราะว่าไม่น่าจะมีแรงลงครับอากาศค่อนข้างเย็นเลย แล้วก็สาหร่ายเยอะครับ โอกาสลุ้นยากอยู่ ยังนิ่งอยู่ยังไม่มีอาการอะไรก็เดี๋ยวรอลุ้นเช้าครั้งเดียวครับ ก็วันนี้มาคนเดียวก็เลยไม่ค่อยสะดวกเลย แล้วก็พานทูลเขาติดภารกิจเนาะช่วงนี้ยาวๆเลยก็ออกทำคอนเทนต์คนเดียวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มไหมมีไม่มีก็คอยดูตอนเช้าครั้งเดียวครับพี่น้องตอนนี้ไปแล้วครับหนาว
ก็ยาวไปนู่นถ้ามอง มาตั้งแต่บ่ายสามครับพี่น้อง
ใส่ทิ้งไว้แล้วก็มาเก็บตอนเนี้ย ตอนนี้น่าจะเกือบหกโมงเย็นละ ก็เลยลงไปเก็บเมื่อสักครู่ เสียดายไม่มีขากล้องมาด้วย แล้วก็ไม่มีเพื่อนมาด้วย ไม่ได้ถ่ายตอนจังหวะเก็บ มันมีช็อตหนึ่งที่ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วครับ แบบไม่ค่อยเจอเนาะ แบบใส่มองเบอร์เล็กแล้วไปติดปลาที่เบอร์มันใหญ่กว่า หรือปลาที่ไม่น่าจะติดมองได้อะไรเงี้ย ก็ใส่ไว้ตอนบ่ายสามเนาะ แล้วก็ลงไปเก็บเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นแล้วล่ะครับ ปลาในนี้มันเหมือนไม่มีอะครับ เพราะว่ามันเป็นสระร้างๆ เหมือนไม่มีปลา เหมือนไม่มีอะไรก็เลยเอาเบอร์แปดมาใส่ทิ้งไว้ นี่ครับผลงานที่ลงไปเก็บเมื่อสักครู่ โอ้ เบอร์แปดนะครับนี่ จริงๆ ปลาของเบอร์แปดที่เราได้นี่มันมันไซส์ไม่ใหญ่เลย แต่โชคดี โอ้โห ได้เลือดด้วยครับพี่น้อง ชนหินข้างล่าง ได้เลือด ได้เลือด เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน โอ้ มือเดียว อยากนิดนึงพี่น้อง อยากโชว์เฉยๆครับ เพราะว่าตั้งแต่ใส่มองมาไม่ค่อยเจอปลาอื่นที่ไม่ใช่ปลานิลปลาแบนๆที่มันจะติดมองได้เนาะ ปลาปลาชนิดนี้มันติดอะครับ แล้วมันมันตัวใหญ่กว่ามองเราเยอะเลยครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูครับ โอ้โห ทำไมจะเห็นเนาะ ขออนุญาตด้วยพี่น้อง ดูครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่หวานแหนะครับนี่ ช่อนไซส์ใหญ่มากครับพี่น้อง อยากหยิบให้ดู มือเดียว ขออนุญาตด้วยพี่น้อง มองยากหน่อย จะหยิบมันให้ดู ดูครับ อือหือ นี่ครับ ไซส์โลครับพี่น้อง ติดมองเบอร์แปด ปลาช่อนไซส์โลติดมองเบอร์แปดครับพี่น้อง อือหือ บอกเลยว่ามัน มันใหญ่จริงๆครับ มัน มันติดได้ยังไงครับนี่
แล้วก็
มันติดมองได้ยังไงเบอร์แปด ติดมองเบอร์แปดครับพี่น้องดู มันใหญ่จริงๆครับ โอ้โห คุ้มอะครับ ใส่มองรอบนี้คุ้มจริงๆ สระร้างๆอย่างเงี้ยครับดู ค่อนข้างจะร้างเลยล่ะครับ แต่มีมีปลาไซส์นี้มาครับ ปลานิลนะครับ ดูปลานิล ดูครับ เบอร์แปด ติดมาคละไซส์เลย น่าจะยังไม่เคยมีใครมาใส่ นี่นิดให้ดูตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ไซส์สวยนะครับพี่น้องดู อือหือ เดี๋ยวไปสรุป ที่บ้านจะเทใส่ถังให้ดูแต่ให้ดูในถุงนี่กันครับพี่น้อง โอ้ผมว่าเฉียดเฉียดห้าโลนะนี่นะ โอ้ใส่มองเบอร์แปด ได้เกือบห้าโลพี่น้องไม่ธรรมดาครับเดี๋ยว ไปเทใส่ถังให้ดูครับพี่น้องว่า จะได้ กี่กิโลแล้วก็หน้าตาปลาเป็นยังไงบ้าง และเดี๋ยวเช้าจะมาเก็บมองให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าจะมีแต้มเพิ่มไหม แล้วก็ไปสรุปกันตอนเช้าอีกทีว่า ใส่มองเบอร์แปดในสระล้างๆแบบนี้นะครับว่า จะได้กี่แต้มกี่ตัวกี่กิโลนะครับพี่น้องเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ นี่ครับพี่น้องที่ มันมืดแล้วนี่กลับมาถึงบ้านมืดพอดีจะให้ดูว่าไอ้ที่เราได้มาเนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเทให้ดูใส่กระมัง จะเทให้ดูเนาะ มองเบอร์แปดพี่น้อง หัวเดียวใส่หัวเดียวเลยเบอร์แปด เทกันเลยนะเทเลยครับพี่น้อง โอ้ยธรรมดานั่นนี่ ดูครับ นี่ดูเบอร์แปดติดมาครับพี่น้อง ติดมาได้ไงเบอร์แปดงงมากเลย อันนี้ก็ไอเนี้ยสมเหตุที่เป็นเบอร์แปด ไอพวกนี้ก็ไม่น่าถึงเบอร์แปดนะแต่ก็ติดมางงไหม งงไหมพี่ แต่ที่งงสุดพี่น้องนี่ ติดมองเบอร์แปด ไซโลครับพี่น้องติดมองเบอร์แปด เสียดายที่ ไม่มีขากล้องถ่ายให้ดูตอนลงน้ำไป มันดิ้นโอ้มันดิ้น อย่างนี้เลยนะ เกือบหลุด ได้มา ไซโล นี่ผลงานเบอร์แปดของเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปดูใหม่ว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมแต่เนี่ยคุ้มละเบอร์แปดได้เท่านี้คุ้มแล้วพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตใส่มองให้ปลาช่อน ไซโลด้วย อือหือโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันอีกรอบหนึ่งใส่ทิ้งไว้นั่นแหละ ถ้ามองไม่หายเดี๋ยว ไปดูว่าจะได้ปลาไหมเจอกันพรุ่งนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มาเก็บมองครับเช้านี้ มองเบอร์แปดที่ใส่ไว้เมื่อวานตอนบ่าย นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศก่อนก่อนที่จะเก็บนะครับ ใส่เบอร์แปดไว้เมื่อวานแล้วก็มาเก็บตอน อประมาณสักหกโมงเย็นเมื่อวานรอบหนึ่งแล้วก็ได้ไปพอสมควรเลยนะเกินเกินคาดเลยสำหรับมองเบอร์แปดของผมส่วนเช้านี้เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้องไปดูพร้อมกันเลยครับ โอ้โหพี่น้อง มีตัวอยู่นะครับนะเช้านี้ นี่ครับมองเราเห็นไหมครับนะ เดี๋ยวซูมให้ดูเด้อ นั่นครับพี่น้องอาจจะไม่ใหญ่มากนะ ตามเบอร์เขา กับจุดนู้นนู่น ตรงนู้น ตรงนั้นไซส์ค่อนข้างสวยเลยนู่นนะครับ ตรงนู้น เดี๋ยว ผมพาลงไปดูในน้ำดีกว่า ไม่แน่ใจว่าจะมีกี่แต้มนะ อากาศก็หนาวมาสายด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวลงไปดูในน้ำกันดีกว่าครับ โอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องโอ้ฝุ่นก็เยอะด้วยครับ คือเป็นอุปสรรคในการใส่มากเลยในหมายนี่พี่น้องดู สลายมหาศาลปลาที่ไหนมันจะมาติดได้ แต่เดี๋ยวพาดูบรรยากาศเลยครับโอ้เย็น โอ้เย็นอ๋อนี่ครับหนึ่งแต้มเช้านี้ กับอากาศเย็นๆเบอร์แปดโอ้หนาว มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้มีแต้มเดียวโอ้นี่นี่แต้มที่สองพี่น้อง ปาดสวยสวยสวยสองแล้วครับพี่น้อง สองแต้มสองแต้มโอ้ โอ้โหเย็นมาก น่าจะติดเมื่อเช้านี่แหละครับไม่งั้นน่าจะตายแล้วถ้ามันติดตั้งแต่เมื่อคืนอุ้ยหลุดตรงนี้หลุดอุ้ยสายนั้นสวย พี่น้อง ตรงนี้หลุดครับ มีอาการหลุดชัดเจ๋วเลยแสดงว่าปลาอาจจะใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าอุ้ยแต่ไซส์นี่สวยครับน่าจะใหญ่กว่าเบอร์แปดครับพี่น้อง ดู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  โอ้ยสวยจริงไซส์นี่ เอ้ยอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ อย่าไม่เก็บครับพี่น้องให้ให้ดูบรรยากาศเฉยๆ โอ้ยตัวนี้สวยครับ อือหือ น่าจะไซส์เบอร์สิบนะครับแต่มันพันเบอร์แปดอะ โอ้มันมันมัน ไซส์นี้สวยครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย อือหือ โอ้โหดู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 พี่น้อง โอ้ สวยจริงๆครับไซส์นี้ คุ้มอะครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อครับพี่น้อง นี่ครับเมื่อวาน <coughs> ที่ผมลงมาตอนเย็น ตรงนี้เลยนี่ตำแหน่งนี้เลยครับนี่ ปลาช่อนไม่รู้มาได้ยังไงไซส์สวยด้วยเบอร์ใหญ่มากเอ้ามีครับนี่ตำแหน่งตำแหน่งเดียวกับปลาช่อนเมื่อวานเลยตรงนี้เลยครับ โอ้ สวยครับสวย ตรงนี้มีปลาช่อนเมื่อวานมันมันเป็นก้อนหินข้างล่าง นี่ครับก้อนหินใหญ่ที่ผมเหยียบอยู่ แล้วปลาช่อนมาจากไหนไม่รู้ มัน พันอ้าวตรงนี้มีไซส์สวยด้วยนะนี่ ไซส์สวยไซส์สวย เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับพี่น้องดูไปพร้อมกันเดี๋ยวผมจะเก็บครั้งเดียว อู้สาหร่ายมันเยอะเหลือเกิน โอ้ฝั่งนู้นดิ้นครับ สาหร่ายเยอะเกินไปครับมันทำให้โอ้โหมองเสียหายพอสมควรนะ ไม่รู้ขาดบ้างหรือเปล่า โอ้โห โซนนี้ อือหือไซส์สวยๆเลย ว้าวไซส์นี้ไซส์สวยครับ ตัวแปดงามๆแต่พันเละเลยโอ้มองเปิดเลยอย่างนี้พลาดแล้วเรา โอ้โหน่าจะหมดแล้วครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศก่อนก่อนที่เราจะเก็บนะครับ โอ้อากาศค่อนข้างเย็น น้ำค่อนข้างเย็นโอ้โหสาหร่ายเอาไปกินหมดเลย อ๋อแต่มีแต้มติดมาเรื่อยๆนะนี่พี่น้องดู ถือว่ามีแต้มเรื่อยๆนะ เออ ไม่แปลกที่เมื่อเย็นได้ค่อนข้างเยอะนะ โอ้โหดูครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูกันต่อครับพี่น้อง โอ้โห ตรงมุมเห็นไหมโอ้ยมีมีมีอยู่แต้มหนึ่งนะ พี่น้องดูครับมันมองเห็นตะข่ายชัดเจ๋วเลยในน้ำที่แบบมันเป็นตะไคร่น้ำแบบนี้เนาะปลามันก็น่าจะมองเห็นเหมือนกันนะครับ โอ้แต่ตรงมุมมีหนึ่งแต้มครับพี่น้อง แกะก่อนเดี๋ยวเราจะสาวขึ้นครั้งเดียวเลยไม่รู้จะสาวขึ้นหรือเปล่า อือหือนี่ครับ ไปสวย ไม่แน่ใจว่ามีอีกไหมฝั่งนู้นลึกแล้วครับ ฝั่งนู้นจะลึกมากไม่รู้จะไปได้ไหมแต่ดูครับ สาหร่ายมันอื้อหือมหาศาลเนี่ย สาหร่ายเยอะเกินไปครับ ก็ได้แค่มุมนี้มุมเดียวครับพี่น้อง ส่วนมุมทางนี้เหมือนจะไม่มีแต้มนะ ดูครับนิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรดิ้น ใสสวยนั่นน่ะดิ้นแรงอยู่นะ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ดิ้นแรงตัวนี้ดิ้นแรง จะใหญ่เท่ากันกับตัวแรกที่เราเห็นไหมโอ้ใสสวยอยู่ ใสสวยอยู่ใสสวยอยู่นี่ อือหือ ใสไม่ขี้เหร่นะดู โอ้โห สวยสวยสวยครับพี่น้อง น่าจะน่าจะหมดแล้วแหละ จะไม่มีแต้มแล้ว ไม่อยากไปฝั่งนู้นลึกครับโอ้โหดูสาหร่าย สาหร่ายเยอะเกิน โอ้ยเริ่มลึกแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เหมือนมีอาการครับพี่น้องมันดึงดึงสู้อยู่จุดหนึ่ง ว่าจะไม่ลงมาลึกแล้วนะโอ้โหนี่ค่อนข้างลึกแล้ว มีอาการครับเบอร์แปดเราโอ้โหนี่ถ้าได้เบอร์สิบน่าจะได้ไซส์ใหญ่กว่านี้นะ เอ้าไหนอะว่ามีอาการ อาการเงียบไปแล้วครับ โอ้ น่าจะหมดแล้วแหละ อ๋อน่ะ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 ดิ้นแล้วดิ้นโอ้โหดิ้นแล้วดิ้นแล้ว โอ้ดิ้นดิ้นดิ้น โอ้โอ้พี่น้องก็ขออภัยลึกลึก โอ้ใสสวยนะใสสวยนะนี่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 โอ้ดิ้นแล้วพี่น้อง อือหือถอยก่อนดีกว่าครับลึกเดี๋ยวผมสาวให้ดู โอ้ลึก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 โอ้ ขออภัยครับพี่น้อง อืมดิ้น โอ้ดิ้น โยก โยกโอ้โยก โยก โยกอือหือ อือ อืมมันหลุดเด้อโอ้ยหลุดหลุด อืม ไงครับ สวยจริงตัวนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ โอ้ครับพี่น้องไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับดูหมาย สระเล็กๆนะครับร้างๆไม่ใช่สระเลี้ยงนะครับไม่ใช่บ่อเลี้ยงแน่นอน เป็นบ่อธรรมชาติ อยู่กลางป่าอย่างนี้เลยนะครับ แล้วดูมันจะมีพวกแหนแล้วก็สาหร่ายเยอะมาก คิดว่าไม่มีปลาพี่น้องเพราะว่า ทั้งคนขึ้นยิงมีรอยขึ้นยิงสามสี่ต้นนั้นมีรอยคนปีนขึ้นยิงต้นนั้น ต้นนั้นเห็นไหมครับนะเขาเขานั่งยิงบนนั้นแล้วก็มุมนี้คือเขายิงทุกวันผมเห็นคนนักแม่นปืนคนซุ่มยิงมายิงทุกวัน แล้วก็มีคนหว่านแหเนี่ยครับมีร่องรอยการหว่านเห็นไหมครับเนี่ย สลงสลายที่เขาหว่านขึ้นมา ก็คิดว่าไม่น่ามีปลาก็มาใส่เล่นๆทิ้งไว้นะเบอร์แปด เห็นมองมันว่างๆยังไม่ได้ทำอะไรก็ลองมาใส่ดู น่าเชื่อครับพี่น้องว่า โอ้ตั้งแต่เมื่อเย็นละที่มาเก็บเมื่อเย็นว่าว่าว่าพอสมควรแล้วดูเช้านี้ครับพี่น้อง โอ้โห ดู นี่ ตัวนี้นี่เบอร์สิบแน่นอนครับแต่มันติดเบอร์แปดของเราเพราะว่า น่าจะพันแหละครับไม่น่าติดเข้าหัวได้ ได้หลายแต้มนะพี่น้องทำเป็นเล่นไปดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด แปดแต้มอะครับแปด อือหือหมดละน่าจะหมดแล้ว โอ้เก้าแต้มครับนี่มีข้างล่างตรงนี้อีกเก้า นู่นข้างบนนี่อีกสิบโอ้สิบกว่าแต้มครับพี่น้องเช้านี้ดู โอ้โห แต่ มองก็พังพอสมควรครับดูสาหร่ายมาเต็มเลยเดี๋ยวเอาไปผึ่งแดดเบอร์แปดจริงๆนะครับนี่ดู โอ้โห สุดยอดจริงครับทึ่งกับตัวนี้ครับนี่โอ้มีปลาไซนี้ด้วยพี่น้อง บอยอย่างเงี้ยครับดู โอ้มีปลาไซนี้ ตัวใหญ่มากครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ หมานครับ หมาน ครับพี่น้อง ก็ เอ่อตามที่เห็นเลยครับ ผลงานของเรา หมานจริงครับ อย่าลืมนะครับ เอ่อใครที่เข้ามาชมจนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้เราด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องออกล่าหากินเพราะว่าทุกทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ทุก ยอดวิวทำให้ ช่องมีกำลังใจที่จะทำต่อที่จะถ่ายคอนเทนต์ให้ให้ชมต่อ นะครับ เอ่อ ผลงานวันนี้ผมแฮปปี้เลยครับค่อนข้างถือว่าคุ้มเลยครับ ดูครับพี่น้อง โอ้โหเดี๋ยวจากลากันไปกับผลงาน มองเบอร์แปดวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปหน้า ออกล่าหากินจะพาไปทำอะไร รอชมกันครับพี่น้องขอบคุณมากครับคลิปนี้